สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ชแนลวันดวกครับผมกับมาครั้งกับรายการมวยป้ามตามคำขอวันนี้ผมจะมาใช้แฮปปี้คอ b i บินปะทะกับเลมิสเตริโอครับผมมีคนขอมาบอกให้ผมใช้แฮปปี้คอ b i บินเจอกับเลมิสเตริโอซึ่งคอร์บินค่าพลังแค่81สว่วนเลนะค่าพลัง90 แต่ก็ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจะพายายามนะไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่าตอนแรกว่าจะใช้คิงคอบินแต่มันก็คือข้าพลังแม่งเท่ากันเลยประสิเเท่ากันเลยต่างกันก็แค่กิมมิคแค่นั้นเอง From Kansas City, in, in country country. <coughs> Hey, why can't this guy be humble? I don't get it. Why be humble, Cole? Happy Corbin has never been richer or happier. Listen, Saxton has no money and he doesn't say anything about it. Corey, you've got all the money in the world and you don't brag about it. ่อเมื่อวานที่ผ่านมาก็ํายดูอมีศึกใหญ่ที่เพิ่งจบไปนะก็ผมก็ยังย <maintenant S 1> ังไม่ได้ดูยังไม่ได้ยืนดูย้อนหลังเลยเขาว่าสนุกแทบทุกคู่แต่ว่ามาตายตอนจบเหมือนเดิมนะคู่เอกของโรแมนเลนบะทาดูแม่ตายกลายเป็นว่าคนด่ายับเลย ส่วนเช้านี้ผมไม่แน่ใจว่ากีก่โมงแต่แต่เริ่มแล้วละ่ะเป็นศึกของ AEW ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยเห็นว่าจะไล่ดูแนละ้วสองานเลยแต่พอดูเห็นรีวิวของ w e แทบไม่อยากดูแล้วอยากดูของ AEW เลยมากกว่าแต่ก็นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นกำไรคนดูนะการแข่งขันระหว่างสองค่ายแต่ตอนนี้ไปลุยกันเลยครับเออมันทำไรอวอลิคแฮดฮมสสู้กับคาเลยะเอาไปปุยเอาไป้โ ต่อยไปได้ทำล่นแบบโกงๆโว้ไงวะต่อยไปอีกรอบครับโอ้ยอ่ะเปอ่ะไปอะเฮกาดเืโอ้ไปเด้อ ตอนนี้โมเวนตันเป็นของเราอยู่ครับค่อยๆค่อยๆนี้คือท่าอะไรกระตุกขาฮโอ้โหมาเป็นโทษเลยทีนี้ อยา่ามันง่ายไปง่ายไปโอ้โหกัดจังหวะไม่ถูกว่ะไม่ใส่ตามทิ่ขั้นผมเลยอ่ะคือเลนตัวนี้มันเก่งมากเลยนะเออไนะอ้ซ่าขึ้นมาขึ้นมาผมได้ท่าซิกเนเจอร์แล้วนะ

ว่าแล้วกูว่าแล้วโอ,โ,อโอ้ดูเขาดีโอ้เสียท่าแม่ตายไปเฉยเลยวะไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกเออวิ่งไปไหนเนี่ยโอ้โห

มึงกระโดดตีลังกาไปแล้วอย่าจะเทคดาวหรือไงดูตัวด้วยดูตัวด้วยแม่งหนีไม่ทันนะเด็กเฮ้ยมึงใส่ท่าแม้ตายผมอ่ะหายละโอ้โหมันกดไม่ได้ด้วย ผู้แพ้เลยโดนทีเดียว แค่เลยหรอวะมันแรงขนาดเลยโอ้โหวะาจาผมพยายามแล้วนะข่าเวลามันต่างกันเกินก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมพบกันใหม่ตอนหน้าครับก็สามารถ ขอกันมาได้นะครับว่าจะให้ผมใช้ตัวละครไหนเจอกับคนไหนครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ